สวัสดีครับกับเพื่อนๆนะครับที่รักกุหลาบกันทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมได้ สั่งกุหลาบออนไลน์มานะครับจากค่าย Rose in Love นะครับผมเป็นค่ายที่ F กุหลาบได้ยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่า หมดเร็วมากเลยนะครับ วันนี้ผม F มา ต้นหนึ่งนะครับ การจัดส่งของเขาก็โอเคนะครับ จัดส่งจากไปรษณีย์ไทยนะครับ แล้วก็การ แพ็คแล้วก็จัดหีบห่อก็ดูโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเห็นแล้วนะครับ ดอกแดงๆแล้วก็ ชมออกชมพูชมพูนะครับ ผมรู้สึกได้เดี๋ยวเราแกะกันดูเลยครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีกลิ่นหอมนะครับ ว้าวดูนะครับ ดอกสีแดงอมชมพูนะครับ แต่ในกล้องมันจะออกเป็นสีชมพูซะมากกว่านะครับ แต่ก็รู้สึกว่าโอเคครับสวยสวยสวยใช้ได้เลย แล้วก็โอเคแล้วก็ ค่อนข้างจะชอบนะครับ เพราะว่าดอกดกมากครับ ก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับกับค่ายนี้นะครับ Rose in Love นะครับผมเป็นการที่สั่งครั้งแรกนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่ราคานะครับ 900 บาทนะครับ แล้วก็ค่าจัดส่งอีก 200 บาทนะครับ ก็ผมว่าก็โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ผมว่าจะเปลี่ยนกระถางไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องกระถางจะค่อนข้างจะแตกนะครับผม เดี๋ยวเราว่าเราจะเปลี่ยนไปเลยดีกว่ากระถางนะครับ เจ้า My Rose นี่นะครับเป็น กุหลาบญี่ปุ่นนะครับ เป็นกุหลาบที่ดอกค่อนข้างจะอยู่ในระหว่างกลางถึงใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนจากกระถางไซส์ 10 นิ้วนะครับ มาเป็น 12 นิ้วนะครับ การเปลี่ยนกระถางเลยก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับทำให้ กุหลาบเนี่ยครับได้ดินที่ใหม่แล้วก็ได้กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ดินนี่ผมจะใช้ดินสำเร็จรูปนะครับ เขาจะผสมมาแล้วก็เป็นมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็มีแกลบมีอะไรครับ ผมก็จะไม่แกะดินที่เขาที่ติดมากับร้านติดมากับต้นของกุหลาบออกเลยนะครับ ผมก็จะแค่นำดินมายัดใส่ลงไปให้มันพอเต็มกระถางไม่แน่นมากนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้วิตามิน B1 นะครับ อันนี้คือวิตามิน B1 นะครับสำหรับเร่งรากแล้วก็บำรุงรากนะครับลดไปก่อนนะครับ ช่วงวันแรกสัปดาห์แรกๆเราก็ต้องลดไปก่อนทุกวันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เมื่อผมลดด้วยวิตามิน B1 แล้วผมก็จะเอาเจ้ากุหลาบเนี่ยครับหรือเจ้าไมโรสเนี่ยครับไปพักไว้สัก1อาทิตย์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนำมาออกวางกลางแดดได้นะครับ ผมก็ว่าจะลองปลูกดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันทนโรคแล้วก็ทนแดดทนร้อนมากเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงก็ลองติดตามดูกันนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่มาติดตามคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีข้อคิดดีๆ การปลูกกุหลาบการเลี้ยงกุหลาบนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม